แล้วไม่มีหมาม้าเหรอ
ไม่มีหมาม้าพี่จำเป็นหมาม้าให้หนูเหรอ
หึ
พี่จำเป็นหมาม้าให้หนูเหรอ
แปลก
หมาม้า
แปลกๆอันนี้
หมาม้า หมาม้า พี่จะไปทำงานเหรอคะ
ใช่ครับ
พี่ทำงานอะไรเหรอคะ
ว่าจะไปจีเหล็กจีเหล็กครับ
ที่นี่เขาทำงานกันหนักมากเลยอะ
อืมใช่ครับชื่ออะไรครับเนี่ยชื่ออะไรครับเนี่ย
หนูชื่อแครอทค่ะ
แครอทเหรอเพิ่งเข้ามาเหรอ
ใช่ค่ะ
เข้ามาคนเดียวเหรอ
หนูเข้ามากับพี่สาวหนูเข้ามากับพี่ลูกพี่ลูกน้อง
อ๋อลูกพี่ลูกน้องคนไหนอ่ะเขาไปไหนล่ะ
ชื่อแคนนี่ค่ะวันนี้เขาไม่มา
อ้าวตามเล่นคนเดียว
หนูอยู่คนเดียว
หาหนุ่มเลยหาหนุ่มหาหนุ่มไหม
หาหนุ่ม
อายุเท่าไหร่เนี่ยอายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุ15ได้มาเป็นสาวรำวง
อ๋อ โอเคครับทำงานเหรอ
หนูทำไม่เป็น
มีตังค์เท่าไหร่
20
20ไม่ต้องทำงานเหรอ
20ไม่ต้องทำงานหรอ
คุยขยะดีกว่ารวยรวย
ให้หนูไปคุยขยะ
ใช่ เอาแล้วตังค์ไปไหนหมด
หนูไม่มีตังค์
สมัครใหม่มาก็ต้องได้ตังค์มั้งนี่
ไม่มีตังค์ค่ะ
หาทำงานอ่ะซื้อถุงมือก็ได้หรือตะกร้าก็ได้แล้วก็ไปเก็บปูใบเมเปิลอ่ะด้านขวา map อ่ะเก็บเสร็จแล้วก็มาขายขายตรงเนี้ย
ว้าว
ครับผมไปก่อนนะ
ไปไหนต่อ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ไปไหนต่อ
นี่ไงพามาน้องคนนี้เขาไปด้วยสิเนี่ยเขาเพิ่งเล่นใช่เพิ่งมา
เขาเพิ่งมาเหรอ ชื่ออะไรเหรอครับ
หนูชื่อแครอทค่ะ
ฮะ
แครอท
แครอทเนาะที่สีส้มๆมานะ
จะมีแครอทไหม
แครอทสีเขียวใช่ไหม
สีชมพู
อ้าวสีชมพู
แครอทสีชมพู
สีส้มไม่ใช่เหรอ
สีชมพูค่ะแล้วพี่จะไปไหนหรอคะ
พี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันเลย
จะบู๊ทำไมอะ
มีแต่บูธ
บู๊
เสียงดังเหรอ
เสียงดังมากครับ
เสียงหนูเหรอคะ
ไม่ครับเสียงไอ้ตาเนี่ยครับ
แล้วพวกพี่ไม่รู้จะไปไหน
ใช่ไม่รู้จะไปไหนเลยครับไม่รู้ทำอะไรรวยอะ
ยืนเฉยๆ
ผมมีวิธีหนึ่งอะครับ
ทำยังไงคะ
ขอตังค์ตำรวจคนนั้น
ใช่ครับพ่อรวย
เขารวย
รวยจริงเปล่า
ใช่ครับ
ไอ้หนูขอตังค์แล้วหนูเอาตังค์ไปทำอะไร
บ้า เอาไปซื้อข้าวกิน KFC
ที่นี่มี KFC ด้วยเหรอคะ
ไอทิวเขาถามมี KFC ไหม
มี
หนูอยากกินมิ้งเผ็ด
โอ้วิ่งเผ็ดด้วยแล้วนี้ไม่รู้จะไปทำอะไรเหรอครับ
หนูไม่รู้
รวยหรือยังครับเนี่ย
ไม่มีตังค์ค่ะ เอา
อันนี้เพิ่งเข้าประเทศวันนี้เลยเหรอครับ
หนูเพิ่งเข้ามาค่ะ
เข้ามานานหรือยังครับ
เข้ามาเมื่อกี้ค่ะ
โอ้โหเชื่อเลยครับ
แล้วหนูต้องทำอะไรนะ
ต้องทำงานครับ
ทำงานที่ไหนหรอ
เห็นเขาบอกว่าทำเหล็กรวยสุดแล้วครับ
หนูหิว
มีข้าวกินไหมครับ
ไม่มี
ใช่เหรอ
เอ้ยหนูมี
พี่บิลลี่เอ้ยพี่ชอน
อ๋อ
ไม่ครับ
หนูมีเบอร์เกอร์กุ้ง
ทำอะไรดีวะ
เบอร์เจอร์จุ้ง
ปรึกษาตำรวจคุณตำรวจครับ
มีเบอร์เจอร์จุ้งเหรอ
หนูมีเบอร์เกอร์กุ้งหนูหิวน้ำหนูมีน้ำหนูหนาวหนูกำลังจะง่วงด้วยพี่หนูยืนไม่ได้
ไม่มีน้ำเหรอ มันต้องกินให้เสร็จก่อนครับเขาห้ามแบบเดินกินนะมันไม่ดี
ทำไมคะ
มันติดคอ
ค่อยๆกินนะเดี๋ยวมันติดคอติดคอให้เสียงไงพี่ชน
ติดคอที่ไหนคะเป็นแบบนั้นหรอ
อ้าวแล้วมันเป็นยังไงอะครับ
โอ้โห
อัน นั้นตายหรือเปล่า น้องแครอทอายุเท่าไหร่ล่ะครับเนี่ย
อายุ15ได้มาเป็นสาวรำวง
โอ้โหห่างกันเท่าตัวเลย
พี่อายุเท่าไหร่หรอคะ
30ครับ 30
เป็นพ่อหนูได้เลย
ใช่ครับให้พ่อสิลูก
ป้าป๋า
แล้วมีพ่อมาด้วยไหมครับ
ไม่มีค่ะพ่อหนูอยู่ต่างประเทศ
พ่อหนูไปประเทศไหน
ไม่รู้เลยหนูไม่ได้เจอพ่อมานานแล้วอ่ะ
แล้วพ่อซื้อหวยไว้ให้ไหม
พ่อหนู ให้ผ้าคีริ้วมาอันนึงค่ะ
เอามาทำอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าให้ไปรับจ้างเอานะเอาผ้าคีริ้วมาทำงานแต่ว่าหนูหิวก็เลยกินไปแล้ว
อืมถ้าคือริ้วเหรอ
ค่ะหนูกินไปแล้ว
แล้วไม่มีหม่าม้าเหรอ
ไม่มีหมาม้าพี่จำเป็นหมาม้าให้หนูเหรอ
หึ
พี่จำเป็นหมาม้าให้หนูเหรอ
แปลก
หมาม้า
แปลกๆอันนี้
หมาม้า หมาม้า
It was at this moment that he knew. Run.
อ้าวหมาม้าไม่คุยกับหนูเลย
หนีลูกทำไมนะ
หมาม้า
หม่าม้าไหนไม่ใช่
หมาม้า
ไม่ใช่หม่าม้า
แล้วพี่จะเป็นอะไร
เป็นพี่ไง
เป็นพี่ไม่เป็นหมาม้า
ไม่เป็น
ทำไมไม่เป็นหมาม้า
ก็พี่เป็นผู้ชายจะเป็นหม่าม้าได้ไง
เป็นหมาม้าได้ค่ะ
นี่เลยคนนี้เลยทิวลี่
หมาม้า
หม่าม้าทิวลี่เรียกสิ
หมาม้าเทียวลี่
หมามาทิวลี่ โอ้โหหมามาชน
หม่าม้าเอ้ยไม่ใช่
หมามาชน
หม่าม้าทิวลี่
หมาม้า
เรื่องหมามาดีๆนะหมามาคนนี้ไม่มีตังค์นะ
หม่าม้า
ไม่เป็นไรค่ะหนูไม่เป็นไร
ไถ่เด็กนะ
ไถนะบอกเลยนะไถนะ
ฉันอยากขอเป็นแม่
คือไปทำงานได้มาเท่าไหร่ไถหมดนะ
หนูไม่ทำ
ไม่มี
ก็ไม่มีให้
ไม่เป็นไรค่ะก็ไม่ต้องมีหมาม้าอยู่แก๊งอะไรหรอ
ไม่มีแก๊งครับ
อ้าวแล้วหมาม้าจะหาเงินไปทำอะไรอะ
อยากได้รถอะ
เอารถไปทำอะไรหรอคะ
รถไปทำงานครับ
ไหนบอกว่าไม่อยากทำงาน
อยากทำอย่างอื่นอยากฆ่าคน
ฆ่าทำไมอะ
ปกป้องคนที่เรารักนะครับ
หล่อเลยแล้วมีคนที่รักแล้วหรือยังคะ
ยังเลยครับ
อ่ะแล้วจะไปปกป้องใครอ่ะ
ปกป้องคนนี้ครับ
คิมิโนโตะเลย
ฮะ
君の虜になってしまえばきっと。
เนี่ยร้องให้จบสิ
คิมิโนโตะฮิโตนินะฮิจินะตะกิโต
โอ้ย
อ่ะ
เป็นอะไรเหรอคะ
เรามาคนเดียวเหรอ
หนูมากับลูกพี่ลูกน้องค่ะชื่อแคนดี้แต่
แล้วไปไหนแล้ววะ
วันนี้ไม่มา
หนูก็เลยอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
เหงาไหม
หนาว
เหงาไหม
หนาว
ฮะ
หนาว
โอเคงั้นหนาวก็หนาว
เมื่อกี้หนูเจอคนแปลกๆด้วยค่ะเขาบอกว่ามา
โอ้โอ้หนาวหนาวนะหนาวนะหนาว
คิมิโนโตะฮิโตนินะ
<laughs>
ทำไมนะเขาบอกว่าอะไรนะ
อ่าเจอคนเจอคนอ่ะ
เมื่อกี้หนูเจอคนแปลกๆด้วยเขาสั่งหนูด้วย ว่ามานี่สิไปนู่นสิทำนี่สิทำสักทีสิอย่างนี้เลย
อ๋อแต่เราไม่ทำ
ทำค่ะ
แล้วเราจะทำทำไมอะ
หนูก็ไม่รู้
ทำไมหนูไม่รู้
หนูไม่รู้ทำไมที่นี่มีอะไรขาวๆด้วยอะ
มันเป็นลูกเห็บนะ
หิมะไง
ลูกเห็บ
ลูกเห็บครับ
ทำไมต้องลูกเห็บด้วย
อากาศมันหนาวลูกเห็บก็ต้องตกอุ๊ยโอ้โหพี่ชน
แม่งที่ตั้งเยอะ
<laughs> จริง จริงจริงดูดู
พี่เขาอาจจะชอบสีฟ้าก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอแม่งจริง
อุ๊ย หนูอยากได้อันนี้
<laughs>
อันไหน
อันนี้
หยิบดีหยิบดีหยิบเลยมันหยิบได้
พี่ชายคะหนูอยากได้อันนี้ มามา
หมามาทิวรี่
มามา
หมามาชนหมามาชน
มามา หนูอยากได้อันนี้
เดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนนะน้องแครอท
แล้วหนูจะอยู่กับใครอะ
จะไปด้วยกันไหมล่ะ
ไปยังไงคะ
แต่ก็ต้องทำงานนะ
ไม่เอาอะ
งั้นก็ <laughs> งั้นจะไปทำไมล่ะ
ไปดู
อ่ะไปดิปะ
แล้วหนูจะไปยังไงอะ
ขึ้นรถเลยครับขึ้นรถครับมามามา
ขึ้นคันนู้นเลยครับ
ทำไมต้องเถียงกันด้วยอะ หนูดูตลกตรงไหนหรอ
หนูต้อง หนูต้องทำงานนะรู้ไหม
ไม่ทำ
ไม่ทำแล้วจะมีเงินได้ยังไงล่ะครับ
ขอมามา
เป็นหมาม้าให้ไม่ได้หรอกนะ
ทำไมอะ
ผมเป็นผู้ชาย
หนูไม่น่ารักหรอ
น่ารักครับ
โอเคหนูไม่เรียกมามาก็ได้
แล้วเรียกว่าอะไรครับ
อยากให้หนูเรียกว่าอะไรคะ
เรียกว่าพี่ชาย
พี่ชาย
ใช่
Hey bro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  <laughs> เดี๋ยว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 นะเป็นไรอะพี่
Hey bro
ฮะ
เป็นไรอะ
แล้วมันแรง
โอ้
นึกว่าไม่คาดเข็มขัด
หนูเจ็บ
นึกว่าไม่คาดเข็มขัดไงจะแกล้ง
อันนี้คือ
ต้องทำงานนะ
ทำงาน
ทำไหมทำงานไหม
ทำงานเก็บเงินเก็บเงินทำงาน
ใช่ไปทำงาน
เฮ้ยทำไมต้องทำงานด้วยหนูไม่เข้าใจเลย
ทำงานไหม
ฮึ
ทำงานไหม เอ้าไม่ทำงานจะเอาเงินเอาเงินจากไหนอ่ะ
ขอมาม้าไง
โอ้โห งั้นรออยู่แถวนี้ก่อนนะ
1 minute, 37 seconds later.
เอาไหม
ไม่เหงาค่ะไม่เหงา
ไม่ทำงานอ่ะ
ทำอยู่ค่ะท
ทำอะไรอ่ะทำอยู่
ำยืน
ยืนหายใจเหรอ
โอ้โห
โอ้โหอันนั้นโกหรือเปล่า
ขับรถเล่นไหม
ขับจริงๆไม่ได้หรอคะ
โอ้ย
ไม่ไหวแล้วนะ
ฮัลโหลครับมีกล่องซ่อมขายผมไหมครับ
ไม่มีเลยครับ
ครับผมครับ
หนูซ่อมให้ได้ด้วย
ใช่หรอเรียนช่างมาเหรอ แล้วซ่อมได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวหนูอ่านวิธีซ่อมก่อนเดินไปข้างหลัง แล้วก็
โอเคครับ
เราต้องมีตะปูค่ะ
โอ้โหใช้ตะปูด้วย
แล้วก็ขอน
ต้องมีค้อนด้วยเหรอ
ต้องตะมีตะขอนตะปูแล้วก็ขอนแล้วก็หนาม สามอย่างค่ะพี่มีไหม
ไป
ไปไหนคะ
ทำงาน
ทำงานเก็บเงิน
Follow me bro
จะไปถีบอีน้องคนงาม
โอ้โห
พอไปถึงไอ้ก็รีบเอิ้นพาอีน้องคนงามไอ้ถีบได้บ่ หนูร้องถูกไหมคะ
ขี่หลังไหมจะได้ไม่เหงา
หนูขี่ได้เหรอ
ไหนลองขึ้นมาสิอุ้ยโหตัวยังหนักเลย
หนูกินฮิปโปไปเข้าไปว่ะ
โอ้โห
หนูกินฮิปโปมันร้องอบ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 เลย
ฮะฮิปโปอะไรร้องอบอบ
ฮิปโปมันร้องอบอบว่ะ
ตัวเป็นไงฮิปโป
ไม่รู้หนูลืมแล้วหนูกินเข้าไปแล้ว
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่มากๆเลย
แล้วร้องว่าอะไรนะ
อบอบ
ฮิปโปอะไรร้องอบอบ
ฮิปโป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 มันมีงวงสองงา
ฮิปโปอะไรมีงวงสองงา
พี่ไม่เคยเห็นหรอ
มีงวงสองงาด้วยเหรอ
ฮิปโปมีงวงสองงาด้วย
โห
ปั่นยับ
ไหนไหนลองเล่าเรื่องสัตว์ฮิปโปสิ
ฮิปโปมันโตมา ตอนเด็กๆฮิปโปมันกินนมโตมาสักพักมันก็กินกล้วยโตมาสักแป๊บหนึ่งมันก็กินแตงโม
ทำไมอ่ะ
มีเลยฮิปโปช้างครบเลย
ครบเลยกล้วยนี่สงสัยเป็นลิงด้วย
แต่ตอนนี้หนูกินมันไปแล้ว
อร่อยไหม
อร่อยแบบงำๆหนูไม่รู้ว่าหนูเป็นอะไรอ่ะตอนหนูกินมันเข้าไปแล้วหนูก็มีเสียงออกมา
ว่า เสียงอะไรอ่ะ
หนูไม่รู้